สวัสดีค่ะพี่อุ้มทีอาคานะคะ
ส สวัสดีครับบัสทีอาคาครับผม
ว้าวันนี้เราจะไปไหนเนี่ย
อ่าไปส่งลูกค้านะครับที่แพร่กษากรุงเทพเรานี่เองครับพี่
ตอนนี้คือเรายืนอยู่บนรถสไลด์นะคะ คุณลูกค้าขาเราจะนำรถ Toyota Altis ไปส่งให้กับคุณณฤดีอยู่ที่แพร่กษาใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ เป็น Toyota Altis เมื่อวานนี้นะ เราก็ส่งไปอีกคันหนึ่งใช่ปะ
ใช่ครับ
ที่นครปฐมนะคะ เมื่อวานนี้เราไปส่งที่นครปฐมกันมาละ วันนี้เราส่งแพร่กษาด้วยรถสไลด์คันนี้ใช่ไหมคะ ลูกค้าออนไลน์ไหมพี่บาส
ลูกค้าออนไลน์ครับผมลูกค้าไม่ได้เข้ามาดูรถเลยครับเราก็คือลูกค้าไว้ใจซื้อกับเราเลยครับ
โอ้โห ลูกค้าออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มาดูรถนะคะ เดี๋ยวเราไปพารถคันนี้ขึ้นไปสไลด์กันดีกว่าเนาะไป
ไป ครับโอเค
ตอนนี้รถก็อยู่บนรถสไลด์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะพี่บาส
ใช่แล้วครับ
ที่เราจะนำไปส่งให้กับคุณลูกค้านะคะ คันนี้เป็น Toyota Altis เนาะค่ะ หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด นะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะได้รถแบบนี้พี่บาสต้องมายังไง
อ่าเหมือนลูกค้าท่านนี้นะครับผมติดต่อทางออนไลน์ซื้อออนไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม
ค่ะ
ไม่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 ได้มาดูรถด้วยตัวเองนะครับดูผ่านวิดีโอแล้วก็ส่งรถ
อืม
อ่าได้เลย
ถ้าลูกค้าอยากได้รถนะคะ ต้องติดต่อที่ทีอาร์คาร์บนถนนเสรีไทย เรามีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ติดต่อได้ที่ช่องทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ นะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาก็ออนไลน์มาเหมือนกับลูกค้าท่านนี้คุณนฤดีนะคะ ออนไลน์ผ่านช่องทางมือถือมานะคะ แล้วก็กดคำเพจรถมือสอง ทีอาร์คาร์ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราก็เลือกรถในแคตตาล็อกในร้านค้าของเราได้เลยใช่ไหมเราก็จะได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ
ครับผม
ก็ขออวยพรให้คุณลูกค้านะ ยังไงนะคะ ใช้รถอย่างมีความสุข
ใช่ใช่รถอย่างมีความสุขนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
แข็งแรงนะคะ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ คิดถึงรถมือสองต้องไปที่ไหนคะพี่บาส
คิดถึงรถมือสองคิดถึง ทีอาร์คาร์ครับผม
ค่ะ เบอร์โทรพี่บาสฝากได้นะ เผื่อลูกค้าอยากจะซื้อรถกับพี่บาสสักทีหนึ่งค่ะ
ได้เลยครับ
อ่ะเบอร์โทร
ติดต่อเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ ศูนย์ สาม สาม เก้า ครับผม
อ่ะอันนี้คือเบอร์พี่บาสนะคะ หรือจะติดต่อผ่านช่องทางนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่สี่สามสาม เจ็ดเจ็ดสี่ ทีอาร์คาร์บนถนนเสรีไทยนะคะ วันนี้ขอให้ลูกค้าอย่าใช้รถอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็รถคันนี้ใกล้ถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าแล้วนะคะ อย่าลืมคิดถึงรถมือสองให้คิดถึงที่ ทีอาร์คาร์เดี๋ยวมาดูคลิปหน้าเราจะส่งรถอะไรกันดีเนาะสำหรับวันนี้นะคะ
ทีอาร์คาร์ ครับผม
ฝาก ทีอาร์คาร์ไว้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ